ใหญ่เลย
อุตส่าห์เอากระสอบมาใส่แล้วพี่แดง
ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือไปเลย
เพราะฝนมันตกเนาะ ก็จะชวนพี่แดงขึ้นไปอีก พี่แดงไม่ไป
ไป ขึ้นไปแล้วปะ
ไป ขึ้นไปอีก นู่น
แล้วบอกว่าจะไปดูผักหวาน
เออ ผักหวานก็นู่น ต้นผักหวานน่ะ แต่ก็ต้นผักหวานก็อยู่
ฮะ
พูนนะ
เหรอ โอ้ อยู่พูนเลยเหรอ
เออ พูน
โอ้ ตายแล้ว
แล้วพูนไม่ไกลใช่ไหม
โอ้ยเนาะ ท้อใจจริงๆ
โอ้ย
ขึ้นไปอีกชั้นข้างบนนี่มันเป็นที่ราบเรียบนะข้างบนนี่เนาะ มันจะไม่สูงกว่านี้อีกแล้วเนาะ ใช่ไหม ขึ้นไปนี่จะไม่สูงกว่านี้อีกแล้ว
ไป ขึ้นไปพี่แดง ลุย
มันมีสูงกว่านั้นอีกเหรอ มันน่าจะสุดแล้วมั้งตรงเนี้ย
ขึ้นไปโน่นนะ FC นะฮะ วันนี้เราก็จะมาเห็ดกันนะ FC ดูสิว่าจะได้กี่ดอกนะฮะ FC
ที่โล่งๆ เรียบๆ
ลุย ไม่ต้องท้อพี่แดง มา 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 ลูกผู้ชาย
ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย
หนาม FC
เราจะมาขึ้นตรงกลางมันที่เดินสบาย ต้องมาออกมาทางเดินที่ทาง มันจะเดินสบาย หลังจากที่พักเหนื่อยกันแล้วก็เดินกันต่อ เดินกันต่อ
อึ๊บ
เพื่อจะเห็นเห็ด
ถูกต้องนะฮะ
เมื่อวานนี้ย่าไปหายังได้เลย
ได้เหรอ
เก็บไว้ที่ถังน้ำแข็งตอนนี้
เห็ดอะไรอะ
โคน
เห็ดโคน
กระจุมกระจุมเลย ก็เก็บไว้ที่ถังน้ำแข็งว่าจะแกงตอนเย็นนี้ก็เลยมาหาเห็ดละโงก
เดินมากี่นาทีแล้ว ก็หลายนาทีแล้วนะ
ก็เลยมาหา ยังไม่เจอสักดอกเลย
สู้ๆ พี่แดง ลูกผู้ชายอย่าท้อ
ลูกผู้ชายไม่เกี่ยวกับลูกผู้ชาย
<laughs>
ลูกผู้ชายสองชาย วันนั้นเอาขึ้นเขาลูกนู้นนะคะ ลูกนู้น วันนั้นพาขึ้นเขาลูกนู้น แต่วันนี้พาขึ้นเขาภูกระโล้นนะคะ ตรงนี้คือเขาภูกระโล้น ข้ามไปนู่นก็คือเขาภูเหล็กไฟ
ใช่นะฮะ
แต่ตอนนี้ก็มาภูกระโล้นนะ ภูกระโล้นที่ติดกับภูเหล็กไฟ ภูกระโล้นนี่บางเห็ดจะออกเยอะ ถ้าฤดูเห็ดนะ เขาบอกว่าเห็ดออก
ผมมักจะชอบนั่นแหละ ขึ้นเขาเนี่ย มันสนุกดีนะฮะ FC
สนุกนะมันอยู่ แต่วันนี้ใส่ผ้าถุงมา ก็คิดว่าจะไม่ได้เดินเขานะ คือชวนมาก็เลยมา
นี่นะฮะ พี่แดง
ป่าลำบากหน่อย
<laughs> เอาดีๆ พี่แดง เอาดีๆ
เอาดีๆ พี่แดง เอาดีๆ
<laughs> รู้สึกว่าเป้จะเบานะ จากเป็นหนักใช่ไหม ร้อนนะฮะ ร้อน
ไป ครั้งที่สองเลย ครั้งแรก
ไม่คิดว่ามันจะไกลกว่านี้
ใช่ไหม พี่แดง ครั้งแรกในชีวิตที่หาเห็ดใช่ไหม ใช่ ครั้งแรกในชีวิตที่หาเห็ดนะ
ทีหลังก็พามาดูด้วยนะว่าไปหาอย่างอื่นเป็นไง หาผักหวานผักเหวินเป็นไง
ต่อไปจะได้หาทุกอย่างเลยพี่แดง
พอแล้วมั้งแค่นี้เนาะ
โอ้โห โอ้โห
มันสูงเหลือเกิน
โทรศัพท์ใครเนาะแตกไว้นี่นะ
ทำไม อ๋อ FC นะครับ มีโทรศัพท์เนาะ นี่นะฮะ
ใครนะแตกนี่
แตกตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ แตกเลยเนาะ
โอ้โห นี่เขารอยทำลายหลักฐาน
รอยทำลายหลักฐาน
ทำลายหลักฐานอะไรเนาะ
จริงเหรอ
บางอย่างมั้ง ทำไมถึงต้องทำลายโทรศัพท์
นะฮะ
อ้าว ก็เป็นหลักฐาน